ที่อาคารโดมหน้าเทศบาลตำบลโป่ง สาธารณสุขอำเภอบางละมุงร่วมกับเทศบาลตำบลโป่ง เทศบาลตำบลหนองปลาไหล เทศบาลบางละมุง เทศบาลตะเคียนเตี้ย และอบต.เขาไม้แก้ว จัดกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ตามโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด โดยได้มีการฉีดวัคซีนจำนวน 852 โดส ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 โรคเสี่ยง ประกอบด้วยโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคไตระยะ 5 โรคมะเร็งทุกชนิด และโรคระบบทางเดินหายใจ ซึ่งถือว่าผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 โรคเสี่ยงนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงสุด ทางสาธารณสุขจึงเปิดให้มีการลงทะเบียนในแต่ละท้องที่เพื่อรับวัคซีน โดยกำหนดพื้นที่หน้าเทศบาลตำบลโป่งเป็นจุดฉีดวัคซีนและทำกิจกรรม เนื่องด้วยเป็นสถานที่โล่งกว้างอากาศถ่ายเท ลดความแออัดของประชาชนที่เข้ามารับวัคซีนในวันนี้ได้เป็นอย่างดี
สองแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ สองแล้ว ก็ปวดกลับไปทานยาพาราได้ รอก่อนไหมคะหรือว่าจะฉีดเลยรอก่อนเนาะ